หันจางสิทธิ์ เก้า คุณนิตยาหันจางสิทธิ์ สิบ คุณแม่อำคาสิทธิคุณ สิบเอ็ด คุณสวัสดิ์หันจางสิทธิ์ สิบสอง คุณวิทยาหันจางสิทธิ์ สิบสาม คุณวัฒนาหันจางสิทธิ์ สิบสี่ คุณศักดาหันจางสิทธิ์ สิบห้า
เขาบ่อยลงมาพี่
คุณแม่กล่องโพตินุ
ไอ้ไอ้มองเดียวล่ะ
สิบหก คุณนวรัตน์
คันลงมาได้อีกเด้นอันหนึ่ง
พงษ์พัชรขจี สิบเจ็ด
ม้วนลงมารถ
คุณอัครพลสาขา
เมนหนึ่งดิ
สิบแปด
ม้วนลงมารถ
คุณบุษบาสาขา สิบเก้า ท่านภาวินีเจริญชัย ปลัดเทศบาลตำบลวัฒนา ยี่สิบ คุณแม่สุดใจระดาดัก ยี่สิบรายนามนะครับ ชุดแรก
ม้วนเพิ่นลงมารถม้วนปูลงมาแล้วก็ได้ตัว
หลังจากวางเสร็จ
เขาจะเอาตั้งเรียงลำดับแล้ว แล้วเด้
ครับผมอันนี้คือชุดแรกนะครับ หลังจากวางเสร็จก็เรียนเชิญท่านได้เดินกลับมานั่งที่เดิมนะครับ ชุดที่สอง เรียนเชิญครับ ยี่สิบเอ็ด คุณแม่กุลวราพวงดี ยี่สิบสอง คุณรัตนาอุ่นบรรบุญ ยี่สิบสาม คุณครูมันชนาชุมปัญญา
ชุมปัญญา
เรียนเชิญเลยนะครับ ยี่สิบสี่ ผู้อำนวยการเยาวลักษณ์ยุติวงศ์นะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนจงกลกิติขจรวิทยานะครับ มอบตัวแทน ยี่สิบหก คุณครูทัศนีแสงชัยศิลป์ ยี่สิบเจ็ด คุณครูเจนเนตรแสงชัยศิลป์ ยี่สิบแปด คุณครูพรชัยแก้วประเสริฐ ยี่สิบเก้า คุณเพ็ญศรีแก้วประเสริฐ
นี่นะ
สามสิบ คุณครูปรเมศวงศ์ภาคำ สามสิบเอ็ด คุณวิชิตสิทธิคุณ สามสิบสอง คุณมันธนาสาขา
บ่ต้องโยนออกไปเลย
สามสิบสาม คุณครูและบุคลากรโรงเรียนจงกลกิติขจรวิทยานะครับ มอบตัวแทน สามสิบสี่ คุณครูสายสว่างราชชมพู สามสิบห้า
ชมพู่
คุณแม่จอมราชชมพู สามสิบหก คุณวาสนาราชชมพู สามสิบเจ็ด คุณไกรสิทธิ์ขันทวิชัย สามสิบแปด คุณสุมารีหอมสุวรรณ สามสิบเก้า คุณนิวัฒน์แสนสถาน สี่สิบ คุณแม่สมจิตอุชุมราช สี่สิบเอ็ด คุณพ่อประยุทธ์เกตอาจ สี่สิบสอง ผู้ใหญ่บ้าน บ้านเราใหญ่ ท่านผู้ใหญ่วรุษโยธคม สี่สิบสาม คุณแม่คำดีศรีเม่น ชุดที่สองนะครับ ท่านที่ สี่สิบสาม นะครับ เรียนเชิญครับ หลังจาก ทอดถวายผ้าไตรบังสุกุลและเครื่องไทยธรรมแล้วก็เรียนเชิญนะครับกลับมานั่งที่เดิมนะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ช่วยจัด ความสะดวก
อืม มาโลดก็ได้อยู่นี่ละนำกันนี่ละ อืม มาโลดมานำกันนี่มามามาเย้
เรียนเชิญชุดที่สามนะครับลำดับที่
ไป
สี่สิบสี่
เออโอ้ยให้เราไปเนี่ย
ลุกเลยครับ
เออนั่นละ
เรียนเชิญคุณพ่อวัฒนาสาขา นะครับท่านแรกในชุดที่สาม นะครับเดินมาเลยนะครับ คุณพ่อวัฒนาสาขา
เอา
สี่สิบห้าคุณละมุนอุทุมราช
ได้รับที่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่สิบหกคุณปฏิวัติ อัจฉพงศ์พิเชษ เดินมาตามลำดับเลยนะครับ
เอา เออ
สี่สิบเจ็ดคุณพ่อทวีสาขา
อืม
สี่สิบแปดคุณแม่ศรีวิไลโคตินุช
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย
สี่สิบเก้าคุณแม่ศรีจันทลา ห้าสิบ
เดี๋ยวก็กลับทางเก่าผิดตัวนี้
คุณละเวงทลา ถึงห้าสิบแล้วนะครับบ้านเราใหญ่
ใส่แบบอันบ้านหนองผือน่ะ
ห้าสิบห้าคุณแม่นาคศรีดารัตน์
หลวงพ่ออิหยังก็ที่เราอายุเก้าสิบเจ็ดปีแล้วมรณภาพ
ห้าสิบหก
อยู่วัดหนองผือนะ
คุณแม่ดวงจันทร์มาศโสภา
พ่อยังโอ้เขาไปรวมพอดี
ห้าสิบเจ็ด
เห็นยังนะต้องมาอ่านหนังสือเลย
คุณประภาพรมาศโสภา
เขียนไว้ว่าหน้าถวาย
ห้าสิบแปด
หามไปเผาเลย
คุณแม่อำนวยคุณมี ห้าสิบเก้า
หามไปเผาเลยวันนี้
คุณพ่อกฤษศรีละไม
บ่ต้องมาอ่านเนี่ย มีประทงประทานบ่มีหยัง
หกสิบ คุณพ่อสิทธิ์หลักทอง
อาจารย์ประยงเพิ่นไปจำพรรษาอยู่เชียงใหม่เด้บัดเพิ่นก็ลงมา
หกสิบเอ็ด คุณแม่มานิตหลักทอง
จัด บัดเขาเจ้าเว้าเนาะไปฟังเขาเจ้าว่า
หกสิบสอง
หลวงปู่มั่นเห็นไหม
คุณกัลยาสิบท่านก่อน
บ่ได้เฮ็ดเวิร์กบัดนี้
นะครับจะได้วางพร้อมกันแล้วก็เดินออกมาพร้อมกันนะครับจะได้เป็นระเบียบ
อันนี้ มันง่ายดีบัดนี้เอาผ้าขาวห่ออ้อม
นะครับในการทอดถวายผ้าไตรบังสุกุล
ก็บ่ได้ประดับลงมาลงมา
มาเลยนะครับ ถ้าไม่มาไม่อยู่ในที่นี้ก็ตัวแทนส่งตัวแทนนะครับให้ครบทั้งยี่สิบท่านนะ
เอาผมไปพิธีล่าสุดไปไปงานศพโยม แม่ยายแดงอยู่ร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอก
เข้าวางแทนเลยนะครับ
อำเภอหนองพอก
ทางทางอุดรนี่เหรอ
จมมือขันไม่เห็นโดดมันโดดเนาะ ที่แล้ว
ครับขึ้นไปเลยนะครับ
เทื่อละเก้าบาท ขาด อุดรอุดรบ่ได้ไกล
เหลืออีกสองท่านครับอีกสองท่านนะ ไม่มาทางเจ้าหน้าที่นะครับ ขึ้นแทนเลยนะครับอีกสองท่านใครก็ได้ครับ
โอ้ยไปเผาบักลม
ครบแล้วนะครับ ถวายพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่แนะนำด้วยนะครับ วาง ทับผ้าภูสายโยงนะครับ วางตามแนวขวางนะครับ ขวางทับนะฮะนั่นเครื่องไทยธรรม นะครับ จากนั้นก็เดิน มานั่งประจำที่เดิม ชุดที่สี่
พร้อมเครื่องไทยธรรมบังสุกุลรวมกราบนิมนต์พระคุณเจ้าและนิมนต์พระคุณเจ้าอนุโมทนาให้พรแก่สาธุชนญาติธรรมพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมพิธีในวันนี้ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปครับ
อนิจจาวัฏสังขารา
อุปาดาวายธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังบูปะสโมสุโข สัมเอสตามรันติจามาริสุจามาริสเร ตาเทวาหังมาริสามิ นาทิเม ทาสังสโย วันเลยวันเลยผม
ครับใครที่มีน้ำพร้อมนะครับก็ พร้อมกรวดน้ำรับพรนะครับ
นิมนต์หลวงพ่อให้พรพร้อมได้ผม
ฟันเลยผม มันแล้วโลด
นิมนต์หลวงพ่อให้พรได้ผม ครับผม
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนราโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิ
สัพพิ
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภ ลัง
กาสิเม
กาสิเม ญาติมิตาสขะจะเม เปตานังดากินังดัชชา ปุเบกตามนุสรัง นาหิรุณังวาโสโก ยาวัญญาปริเดวนานาตังเปตานามัทธายาเอวังติทันติยาตโย อายัญจะโคดากินาดินนาสังฆัมมิสุปฏิทิตา ทีคารตังหิตายัสสะ ทานาโสอุปกปติโส ญาติธัมโมจายังนิดัสสิโต เปตานะปุชาจักตาอุลารา บาลัญจะภิกขุนามานุปดินัง ตุเมหิปุญญังบาสุตังอนัปปกันติ
ภวตุสัม
มมังกะลังราคันตุสัพพเดวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสัมมาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเดวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสัมมาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเดวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทิ ภาวันตุเต
ณลำดับนี้ เพื่อผู้ที่จะอ่านประวัติเพื่อสาธุชนทั้งหลายได้รับทราบนั้น
บอกให้
กระผมขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้า
ท่องไปก่อนมานอนเลยเนาะ โอ้ตัวเด็ด
พระครูประทีปปรีชาญาณรักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าเหล่าใหญ่เป็นองค์
เออ
ผู้นำเรียนประวัติของหลวงปู่ให้สาธุชนทุกท่านได้ทราบต่อไป ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าขอรับ
เดี๋ยวรักษากัน ได้ล่ะพระคุณเจ้าผู้สิอ่าน
มาภิรัต หลวงปู่สุขสุขธรรมโม เกิดเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า ที่บ้านสงยาง ตำบลเหล่าบก อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี บิดาชื่อนายสอนหลักทอง มารดาชื่อนางเปี่ยงหลักทอง มีพี่น้องร่วมบิดามารดาด้วยกันแปดคน ดังนี้ หนึ่ง พระครูสุขุมาภิรัต ผู้มรณภาพ สอง นางสุดภูลชาติถึงแก่กรรมแล้ว สาม พระมนัสฉันทโค สี่ นางจำรัดบุญมั่น ห้า นายสถิตหลักทองถึงแก่กรรมแล้ว หก
เออเดี๋ยวให้เพิ่นมากัน
นางเตรียมจิตแอ้แลอยู่ประเทศเยอรมัน
กำลัง นั่น
เจ็ด นางมานิตหลักทอง แปด นางสิบหลักทอง
นั่นน่ะเอิ้นพ่อคำเพิ่นเนี่ย
เมื่ออายุครบตามเกณฑ์ท่านก็ได้เข้าเรียนประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านสงยาง
กำลังมา
ตำบลเหล่า อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อเรียนจบชั้นประถมศึกษาแล้ว ก็ได้ช่วยบิดามารดาทำไร่ไถนา และรับจ้างทั่วไปที่ต่างจังหวัดบ้าง และเมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปี ก็ได้กลับมาที่บ้านเพื่อมาอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ที่วัดสงยางเป็นเวลาหนึ่งเดือนก็ลาสิกขา หลังก็ได้ไปรับจ้างทำงานที่กรุงเทพพระมหานคร และได้แต่งงานกับนางแสงไม่ทราบนามสกุล อยู่กินกันไม่นานก็เลิกลากันไปไม่มีบุตรธิดา หลังจากนั้นท่านก็กลับมาบ้านสงยางอีกครั้งหนึ่ง และได้ไปกราบนมัสการหลวงปู่โจมที่วัดป่าเหล่าใหญ่ บ้านเหล่าใหญ่ตำบลวัฒนาอำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร ทางหลวงปู่โจม ก็ขอให้ท่านอุปสมบทอีกครั้ง โดยทำพิธีอุปสมบทที่วัดคามวาสีตำบลตาลโกน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร เมื่ออายุ ห้าสิบห้า ปี วันที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยมีพระครูพิสารปัญญาคม เป็นพระอุปัชฌายะ พระไลจันทโกเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระกันหาวิสุทธสีโลเป็นพระอนุสาวนาจารย์ และได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าเหล่าใหญ่แห่งนี้ เพื่อศึกษาธรรมวินัยข้อวัดปฏิบัติกับหลวงปู่โจมเรื่อยมา จนกระทั่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าเหล่าใหญ่ เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และต่อมาก็ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ที่พระครูสุขุมาภิรัตน์ เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลวงปู่ท่านมีความสามารถมีความจดจำดี และท่านก็ได้ทำหน้าที่สวด
บางสุกุล เพื่อเป็นการบำเพ็ญกุศลอันยิ่งใหญ่นี้
ชักชักผ้าเหรอ
สัก
ให้ถึงดวงจิตดวงวิญญาณของหลวงปู่พระครูสุขุมาภิรัตน์
พิจารณาผ้าบังสุกุลแต่เนาะ
ก็ซักเอาซักเอา
ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าขอรับ
อ่าดูพี่
เออ
อืมเอาหรือเปล่า
เอา
จันบัง เว้ยตายจันบังแล้วรู้
เอาเอาเทเทใส่กันเทใส่กัน
วันดูทีโคไฟ
เทใส่กันเทใส่กัน
โอเคข้าเคี่ยวมาอยู่ โอ้ ต้มก็กินได้ เออเนี่ยพอดีเนี่ยวันสุดท้าย
อืม
ได้ครับขึ้นบ้านนั่นเลยตัวเขาบัด
หืม
เอาก็ขึ้นไปบ้าง
เออก็จะฝ่าไปเห็นว่า มันเป็นพิจารณาชักมาสักกันมา
พิจารณาผ้าแต่ตัวเนาะซักผ้าวันนี้ ได้เตรียมกระมังไว้
เออ จะบอกเนี่ย เดี๋ยวมัน
มันอยู่ในนี้
อยู่ในวิดีโอได้
บ่
ซักผ้า
ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้า พระเถรานุเถระภิกษุสามเณรทุกรูปได้เมตตา ขึ้นวางเทียนหอมดอกไม้จันทร์เป็นการพิจารณาสังขารในลำดับต่อไป
อ๋อใช่ละ
ลำดับต่อจากพระคุณเจ้านะครับก็จะเป็นลำดับของคณะแม่ชีนะครับ ถ้า คณะแม่ชีนะครับ มาร่วมพิธี ในวันนี้ก็ขอ ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ต่อจากพระคุณเจ้านะครับ
อันนี้อันนี้ก็สี่
นะครับซึ่ง
เค เลยกัน
โอ้ย
ทาง
เออ
เทียบกันดู
พระคุณเจ้านะครับภิกษุสามเณรนะครับกำลัง
ต่างต่าง
อ่า
เคลียร์
ต่างกัน
อุปกรณ์
แม่นล่ะ
นะครับสิ่งของต่างๆออกจากบริเวณที่จะประชุมเพลิงนะครับ
นั่นน่ะ
โอ้ยได้แต่บางที
เอาจุดแล้วพอตื้อต้น จุดกันจุดกัน จะถึงได้ละ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
โอ้ บ่เป็นตามาพี่บ่ล่ะ
ตัสสะภะคะวะโต
อ้าวจานท้องปานไปได้ก็บ่เห็น
ไม่ซัก
อะระหะโต
ยังไม่ได้ติดโยมโยมหลาย
บ่
ไม่ซักรูปดีเลย
สัมมา
ไม่ซักเพิ่นบ่
สัมพุ
ไม่ซักเพิ่น
จานท้องปาน
ทธั
เออเพิ่น
สส
เฮ็ด
มาเผาเลยเพิ่นว่า
เฮ็ดไปหลายแต่
ะ
เฮ็ดไปหลาย
กุศล ธรรมาอกุศล ธรรมา อัพยากตาธรรมากตเม ธรรมากุศลายจะมิ
สี่โมงบ่ จักโมง
สมัยเย
ว่าจะเก็บกระดูกทุ่มหนึ่งเด้
กา มา
ฮะว่าเก็บแต่เว้นแต่
วจ รังกุศ
สามโมงครึ่งหนึ่งเนี่ย
ล จิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสะสหก
หกโมงจะเก็บแล้วนี่ทุ่มหนึ่งนี่ ทุ่มหาครึ่ง
ตังญาณ
ทุ่มหนึ่ง เก็บ
สัมปโยตังโลปา
เก็บที่พันไว้
รัมมนังวาจาทารัมมนังวา
เก็บเต้นพร้อมเก็บอิฐพร้อม แขนไม่ไล่เลย
จา ทารัมมนังวารจา
เอาเมี่ยงผมผมได้
รัมม นังวา
เอาไป
พุทธ
เอาไปเผาเมี่ยงผมชั่วโมงเดียว
ปา รัม ม
เก็บถูกเลย
นัง วา ธรรมารัมมนัง
นั่นเห็นบ่
วา ยังยา
ของผมสองนาทีฮ้อนวืดๆเลยบัดนี้
ปนารา
มาค้ำมึงด้วยนี่ขี้งมันนี่
ตา สมิ
ฮะน่ะ
จม
ฮ้อนวืดๆ
เย ภาโต
<laughs> ต่างกันอยู่โอ้ย
โห ติอ
เทคโนโลยีใหม่เนาะ
วิ